ด้านหน้าที่ท่านเห็นนะครับ ตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ในบริเวณบ้านนะครับ ที่ท่านมองเห็นสันขึ้นมาเนี่ยก็คือเขิบของบ้านนะครับ ซึ่งผมจะมีอยู่รอบทั้งตัวบ้านเลยนะครับ ที่ท่านเห็นผมลงคลิปวันสองวันที่ผ่านมานะครับ ในการทำเขิบตัวนี้ แล้วก็ทาสีโครงสร้างทั้งหมด ผมจะทำพร้อมกันนะครับ เพราะเวลาเราทำงานปูน เราจะต้องรอมันแห้ง ช่วงที่เรารอมันแห้ง เราก็ไปทาสีด้านบนให้มันเรียบร้อยแค่นั้นเองการทำงานนะครับ โครงสร้างเห็นไหมครับ ไม่มีอะไรมาก เนี่ยก็เป็นเหล็กที่เอาไว้มาทำเป็นโครงสร้างเพื่อให้ตัวปูนนะมันยึดเกาะนะครับ แค่นี้ก็แข็งแรงแล้วนะครับ ท่านไม่ต้องกังวลนะ ส่วนการเข้าแบบผมก็ใช้เป็นเหล็กกล่องดำนะครับ ซึ่งเหล็กกล่องดำนี้ก็เป็นเหล็กที่เราเอามาขึ้นโครงสร้างผนังอยู่แล้ว ผมก็เอามาใช้ทำตรงนี้ก่อน หลังจากทำเสร็จผมก็ไปขัดเอาพวกเศษปูนอะไรออกนิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งเหล็กกล่องดำนี้เวลาที่เราเข้าแบบมาแล้วนะ งานมันจะเนียบมากนะครับ ผมบอกไว้ก่อน คือใช้ได้เลยนะ อย่าไปใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ให้ใช้เหล็กกล่องดำในการเข้าแบบ เพราะเหล็กกล่องดำเนี่ยมันจะมีสารเคลือบน้ำมันมาให้ แล้วเวลาที่เราเอามาเข้าแบบนะปูนมันไม่ติดนะต้องบอกแบบนี้ ถ้าเหล็กกัลวาไนซ์นี่ไม่ต้องห่วงเลย นอกจากที่มันจะป่องโครงเข้าแบบมาแล้วไม่เรียบไม่ได้ฉากนะครับ ต้องบอกแบบนี้ แถมปูนติดด้วย ติดหนักเลย ต่อไป อ่าเนี่ยตรงบริเวณห้องน้ำก็จะมีเขิบเหมือนกันทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ตามผนังทุกส่วนเลย เห็นไหมครับ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยมันจะมีเขิบของมันอยู่แล้ว กันน้ำรั่วซึม พูดได้ง่ายตัวนี้คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผมเคยลงคลิปเกี่ยวกับการทำเขิบห้องน้ำไปแล้วก่อนหน้านี้ เนี่ยเห็นไหมครับ เพราะมันกันน้ำดีเกินไป น้ำมันก็เลยไม่แห้งสักที ต้องบอกแบบนี้ เนี่ยอยู่มายังไงก็อย่างนั้นตักออกแล้ว อ้าว เข้ามาอีกฝนก็ขังอยู่อย่างนี้แหละ ก็เลยปล่อยไปก่อน รอให้มันหมดฤดูฝนก่อน เนี่ยตรงนี้ก็กำลังจะทำการเข้าแบบแล้วก็เทปูนนะครับ เนี่ยโครงสร้างของมันวิ่งจากเสาหาเสาแบบนี้เลย นะ อันนี้คือโซนห้องน้ำนะครับ อ่าเดี๋ยวไปต่อ เนี่ยบริเวณด้านข้างของฝั่งนี้นะครับมาดูฝั่งนี้กันจะได้เห็นคุณภาพแบบจะๆเลย เห็นไหมครับ การทำเขิบสำหรับบ้านโครงสร้างเหล็กอะทำไม่ยากนะครับ แต่ช่างส่วนใหญ่จะขี้เกียจทำนะ มันทำง่ายมากนะครับ แค่วันสองวันก็เสร็จแล้ว ไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลยนะครับ ง่ายกว่างานโครงสร้างเยอะทำเขิบเนี่ย แต่บ้านหลังเนี้ยที่มีเขิบนะ บ้านหลังไหนที่มีเขิบนะ ผมบอกเลยอายุการใช้งานยาวนานมากๆ เพราะอะไรเดี๋ยวผมค่อยอธิบายให้ฟังต่อ เดี๋ยวชมกันก่อน เนี่ยโซนประตูเราไม่ต้องใส่ เราปล่อยว่างเลย อันนี้ประตูออกโซนหลังบ้าน ผมก็ปล่อยว่างเลยนะ เนี่ยมา เห็นไหมครับ ช่วงรอยต่อประตูกับเสาหลัก มีเขิบรอบทิศทางเลย อ่ะต่อไป อันนี้ก็เป็นโซนห้องน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มีเขิบ รอบเหมือนกัน รอบเลย ยกเว้นโซนประตู ตรงนี้จะไม่มีเขิบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านใน ในบ้านก็ต้องมีเขิบเหมือนกันนะครับ ทุกจุดบริเวณบ้านนะครับ ที่มีการแบ่งฟังก์ชันห้อง ห้องทุกห้องต้องมีเขิบนะครับ ผมบอกไว้ก่อน เนี่ย อันนี้จะเป็นห้องนอนแขกนะครับ อันนี้ประตูเราไม่ต้องมี เห็นไหมครับ เนี่ย จุดที่ไม่ใช่ประตูต้องมีเขิบทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นโซนกั้นห้องพระหรืออะไรต่างๆ ต้องมีนะครับ เขิบตัวนี้เวลาที่เราติดตั้งผนังนะครับ หรือเวลาที่เราปรับระดับพื้นมันจะช่วยในการทำงานให้ง่ายขึ้น ผมต้องบอกแบบนี้ แล้วเวลาติดตั้งผนังเหล็กที่เป็นโครงสร้าง มันจะไม่สัมผัสกับพื้นโดยตรง แล้วเวลาที่เราติดตั้งผนังเข้าไป ผนังจะมีความแข็งแรงมากๆ เพราะอะไร เพราะเวลามีอะไรมากระแทกแรงๆ มันก็จะติดกับเขิบ เขิบจะเป็นตัว support ไว้ทั้งหมด แล้วฝุ่นอะไรต่างๆ ก็ไม่สามารถเข้าไปได้ สัตว์อะไรก็เข้าไปไม่ได้ เห็นไหมครับ ประโยชน์ของมันมีเยอะนะสำหรับในบ้านนะครับ หลักๆเลยก็คือ หนึ่ง โครงสร้างผนังจะแข็งแรงที่ผมทำนะแล้วก็ป้องกันฝุ่นอะไรต่างๆที่จะเข้าไปในจุดที่มันเป็นจุดอับซึ่งเขิบพวกนี้มันจะช่วยลดพวกจุดอับอะไรต่างๆที่อยู่ในฟังก์ชันของผนังบ้านได้เป็นอย่างดีอ่ะให้ดูภายนอก อ่าเนี่ยหลังจากที่เราทำเขิบขึ้นมาแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเอาเหล็กมาติดตั้งนะครับเหล็กตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กที่ไว้รองเสาโครงสร้างที่จะขึ้นหลังจากนี้นะครับเนี่ยเหล็กที่วิ่งยาวมาเลยเนี่ย จะมีทุกจุดที่เราทำเขิบนะครับโดยปกติแล้วถ้าช่างมักง่ายเขาก็จะเอาเหล็กเนี่ยวางไว้ที่พื้นคอนกรีตเลยหรือพื้นปูนเลยนะครับ หรือเป็นเหล็กพวกโครงข้าวอะไรต่างๆตัว C ตัว U ก็จะวางไว้บนพื้นเลยแล้วก็ยิงเป็นซิลิโคนหรือยิงเป็น พี ยู เพื่อเก็บงานอันนี้มักง่ายนะครับแล้วโครงสร้างบ้านหลังนั้นนะไม่ต้องห่วงครับพังง่ายเหมือนกันการทำงานที่ถูกต้องนะเราจะต้องยกสเปซของเหล็กตรงนี้ขึ้นมานะครับให้ห่างจากความชื้นทาสีกันสนิมแล้วก็ทำเดือยติดไว้ข้างล่างให้เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับติดเดือยให้เรียบร้อยเลยหลังจากนั้นก็เอามาวางไว้ก่อนที่จะวางเราจะต้องใช้เลเซอร์ยิงระดับก่อนอ่าสมมติอันนี้เป็นแนวระดับเลเซอร์ของผมนะครับผมจะยิงไปทุกต้นเลยที่ท่านเห็นมันจะมีทุกต้นเลยนะครับเห็นไหมขีดไว้มีทุกต้นเลเซอร์ตัวนี้จะมีทุกเสาบริเวณบ้านเลย นะครับจะขีด mark ไว้ทุกเสาเลยผมก็จะวัดจากตรงนี้แหละลงมาหาตำแหน่งที่จะติดตั้งตัวนี้ทางนี้สมมุติผมวัดลงมาห้าสิบไอเนี้ยผมก็จะวัดลงมาห้าสิบ แล้วตัวนี้ก็เอามาติดตั้ง ที่จุดนี้มันก็จะได้ระดับน้ำ เป๊ะเลย และทุกจุดภายในบ้านมันจะเสมอกันหมดโดยปริยายเลยนะครับถ้าเราใช้ระดับน้ำเป็นหลังจากที่เราเอาเหล็กตัวนี้มาติดตั้งนะครับตรงเนี้ยมันได้ระดับน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับตรงเนี้ยไม่น่าโฟกัสอะไรมากเพราะว่าเลเซอร์มันคุมระดับอยู่แล้วจุดที่ต้องสังเกต นะระดับทางนี้ครับต้องมีระดับน้ำไว้โฟกัสแบบนี้นะครับทุกจุดเลยนะครับที่ขึ้นเหล็กเวลาเราจะขึ้นเราก็เอาระดับน้ำมาวาง ก่อนที่จะทำการเชื่อมและแต้มไว้นะครับระดับน้ำมันต้องเป๊ะนะครับสำคัญนะครับทุกจุดเลยระนาบเนี่ยต้องระวังนะเพราะเวลาเดี๋ยวเราเอาเสามาตั้งนะครับพอระดับน้ำมันไม่ได้เนี่ยถามว่ามันทำงานได้ไหมมันทำได้แต่เวลาเชื่อมนะมันน่ารำคาญครับมันจะห่างมันก็จะเชื่อมลำบากนิดนึงแต่ก็เชื่อมได้นั่นแหละนะครับไม่ได้มีปัญหาแต่มันทำให้เราทำงานช้าขึ้นแค่นั้นเองถ้าตรงนี้ได้ระดับได้ระนาบเสามาตั้งปุ๊บมันก็จะฉากเป๊ะทุกมุมเลยอย่างที่ผมเคยโชว์ให้ดูเดี๋ยวผมก็จะโชว์ให้ดูหลังจากนี้นะครับแล้วงานท่านอาจจะจบง่ายเมื่อทุกอย่างมันได้ฉากได้ระนาบแหละเราคุมฉากคุมระนาบได้นะอะไรก็ง่ายไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมหรือจุดไหนต่างๆก็แล้วแต่ที่เป็นงานโครงสร้างที่เราจะขึ้นในลำดับถัดไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปยังมีสาระดีๆแบบนี้มาให้ท่านชมทุกวันทุกวันนะครับส่วนวิธีการทำงานขั้นตอนการทำงานเดี๋ยวผมจะลงเป็นคลิปแยกให้ชมอีกทีนึงซึ่งจะมี detail เลยอันนั้นนะจะลง detail เลยว่าเออมีอะไรบ้างทำยังไงบ้างนะก็ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามที่ Facebook บ้านสวนเศรษฐคุณนะครับเพราะว่าในเพจจะให้ความรู้แบบเรียลไทม์นะครับถ้าใครสนใจอยากจะสร้างบ้านเองไม่ผิดหวังแน่นอนของฟรีครับผม